เดี๋ยวขอขอโทษขอโทษอาจจะมีคนอยากถามว่าพี่อ้นหัวเราะอะไรนักหนาพี่อ้นหัวเราะแบนเนอร์นี้ครับแบนเนอร์นี้นี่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 ดูตรงนี้เลยอ่านตรงนี้เลยครับ เอาเถอะฮะ ไม่รู้ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันนะครับแต่ฟังผมอธิบาย มาฟังผมอธิบายด้วยนะคนที่เคยไลฟ์โพสต์แบบนี้มาฟังพี่อ้นอธิบายเปิดใจให้ฟังนะครับและฟังพี่อ้นอธิบาย พี่น้องประชาชนคนไทยเชื่อไหมฮะ ว่าการสร้างพรรคการเมืองแต่ละพรรคนั้นมันสร้างยากแค่ไหน ผมเองนะครับผมชื่อธนภัทรสุขเกษมโปรไฟล์ของผมไม่มีคำว่าอวตารตรงไปตรงมาชื่อจริงนามสกุลจริง เอาชื่อผมไปถามที่กกต.ได้ ผมเคย ตั้งพรรคการเมืองมาแล้วอย่างน้อยที่สุดสองพรรคนะครับแล้วพรรคการเมืองแรก ก็คือได้ตั้งแล้วและก็ได้ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วยก็คือพรรคประชาชนปฏิรูปผมเป็นคนเป็นคนจด นะครับเป็นคนไปจดจัดตั้งเองพรรคการเมืองที่สองนั้นผมตั้งเสร็จแล้วนะครับยังไม่ทันเสร็จ เกิดข้อขัดแย้งกันภายในพรรคมีการแยกตำแหน่งการบริหารมีคนเอาคนนอกเข้ามาเป็นตำแหน่งบริหาร ผมก็เลยออกแม่งซะเลยนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนการตั้งพรรคการเมืองการวิธีการหาสมาชิกผมคนหนึ่งแหละ ที่รู้ชำนาญที่สุดเพราะผมมีเครือข่ายอยู่ยี่สิบกว่าจังหวัด ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเหนือใต้ออกตกผมไปหมดรถคันเดียวผมขับแม่งตะลุยไปกระทั่งว่า ว่าโซมะว่างั้นเถอะ หมดตังไปหลายล้าน นะครับทำงานกันหามรุ่งหามค่ำในการสร้างพรรคการเมืองหนึ่งพรรคแล้วผมยืนยันนั่งยันนอนยันตีลังกายันด้วย ว่าการจะได้สมาชิกพรรคมาแต่ละคนนะมันยากแสนยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วไม่มีครับ ที่สมาชิกพรรคจะเดินทางมาที่พรรคที่ทำการพรรคที่สาขาพรรคหรือที่ตัวแทนของพรรคมาถึงเอาบัตรประชาชนมาเอาทำเนาทะเบียนบ้านเอาเอกสารหลักฐานมาเอาเงินมาบริจาค เพื่อขอสมัครเป็นสมาชิกพรรคเหมือนกับพรรคประชาชนที่เขาทำกันอยู่เอาละวันนี้ไหนๆก็จะแฉแล้วก็จะแฉให้หมด ให้ประชาชนคนไทยรู้กันทั้งประเทศว่าการสมัครสมาชิกพรรคของพรรคการเมืองอื่นนั้น ผมบอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดก็คือ คนไหนก็ตามที่มีเครือข่าย นะครับที่มีแกนนำอยู่ในพื้นที่อย่างพี่อ้นเนี่ยมีแกนนำอยู่ยี่สิบกว่าจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นพี่อ้นก็จะไปหาแกนนำเหล่านั้น เพื่อให้เขาหาสมาชิก เข้ามาหาพรรคนะครับ สมาชิกที่เขาจะหามาเขาก็ต้องไปขออะไรครับ ไปหาเขาถึงบ้าน ไปขอ ลายเขาเรียกว่าสำเนาทะเบียนบัตรประชาชนมาบางพรรคก็เอาสำเนาทะเบียนบ้านด้วยเอาสองอย่างด้วย แล้วเอาแบบฟอร์มของพรรคให้เขากรอก คุณคิดว่าเขาจะให้ง่ายๆนั้นเหรอ ง่ายแค่นั้นเลยฮะ ไม่ง่ายครับเพราะทุกพรรคทำแบบนั้นหมดเลย ทุกพรรคเดี๋ยวคนนั้นก็ไปพรรคนั้นก็ไปหาคนนี้พรรคนี้ก็ไปหา นะครับไปหาทั้งหมดเพราะฉะนั้นชาวบ้านทำยังไงฮะเขาก็เล่นตัวสิครับ เล่นตัวทีนี้ต้องเป็นไงฮะอยากจะได้เขาเป็นสมาชิกใช่ไหมครับเขาก็โกงราคา คุณให้เท่าไหร่ ให้ร้อยไม่เอา สองร้อย สามร้อย <coughs> พอฟังได้ บางพรรคให้ถึงสี่ร้อยบางพรรคให้ถึงห้าร้อยบางพรรคให้เป็นพัน นั่นแค่ขั้นตอนการหาสมาชิกพรรคให้ได้หนึ่งคนนะ และกว่าจะได้ครบร้อยคนเท่าไหร่ครับกว่าจะได้ครบพันคนเท่าไหร่กว่าได้ครบห้าพันคนเท่าไหร่ และกว่าจะได้ครบหมื่นคนเท่าไหร่ลองคิดคำนวณสิครับว่าคนต้องออกค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คนที่เป็นแกนนำคนที่เป็นนายเงินหรือคนที่มีเครือข่ายจะต้องเสียเวลาไปหากี่ครั้งจะต้องเหนื่อยเท่าไหร่จะต้องออกเงินเท่าไหร่คิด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 และคิดก่อนจะมี แบนเนอร์แบบนั้นมา แล้วคุณต้องรู้อีกว่าในช่วงปีหกสองซึ่งประกาศใช้พรบพรรคการเมืองฉบับใหม่เนี่ยตามปรับรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย มีพรรคการเมืองไปจดทะเบียน พรรคการเมืองถึงสองร้อยกว่าพรรค สองร้อยกว่าพรรคครอบคลุมกันทุกพื้นที่คุณลองคิดดู ว่าแต่ละคนนั้นโดนพรรคการเมืองไปเชิญตัวมาเป็นสมาชิกสักเท่าไหร่สักกี่คนสักกี่พรรคแล้วนอกจากนั้นมีพรรคการเมืองอื่นไม่ต่ำจาก สี่ห้า พรรคมาเชิญผมไปเป็นผู้บริหารมาเชิญไปเป็นรองหัวหน้า ผมถามเขาว่าผมไปดูเหตุอาอุดมการณ์ของพรรค แนวทางของพรรคแล้วผมถามเรื่องที่มาของเงิน เขาตอบผมไม่ได้หรือเขาตอบผมว่ามีนายทุนอุดหนุนพรรคมีคนที่พร้อมสนับสนุนซึ่งไม่พร้อมจะเปิดตัว ผมแค่นี้ผมก็ถอยแล้วเพราะอะไร เพราะที่สุดแล้วเมื่อถึงที่สุดแล้วมันจะเข้าอีรอบเดิมที่ผมเคยเผชิญมาที่ผมต้องออกจากพรรคเดิมผมมาเพราะนายทุนที่คนอุดหนุนพรรคนั้นมันจะมาทีหลังและมันจะมาครอบงำพรรคคุณเข้าใจยัง เมื่อคนที่เป็นเจ้าของเงินหรือนายทุนอุดหนุนพรรคเข้ามา โดยมากเขาจะเข้ามาทีหลังเมื่อพรรคเสร็จแล้ว เขาก็จะมาชี้นิ้วเอาตำแหน่งนั้นเอาตำแหน่งนี้เอาบัญชีรายชื่อ นะครับลำดับนั้นลำดับนี้ซึ่งมันจะ มาข่มหัวคนทำงานคนที่อยู่กับมวลชน แล้วในที่สุด พรรคนั้นก็ไม่ต่างจากบริษัทจำกัดที่เขาจะชี้นิ้วเอาสั่งการเอาได้ง่ายๆเขาครอบงำเอาได้ง่ายซึ่งมันไม่ใช่พรรคการเมือง เพราะฉะนั้นหลักการ ที่ต้องให้ประชาชนบริจาคให้พรรคการเมือง เพื่อป้องกันการผูกขาดพรรคการเมืองนั้นไงครับ อย่างที่พรรคประชาชนเขาทำและประชาชนมาลงชื่อให้เห็นเอาบัตรประชาชนมาแล้วมันกรอกเอกสารด้วยความอดทนมาบางคนบางที่มาเข้าแถวรอด้วยนะ แล้วก็ กรอกกรอกเสร็จไปตรวจสอบคุณสมบัติ คุณสมบัติว่าผ่านแล้วบริจาคบริจาคร้อยบาทบริจาคห้าร้อยบริจาคพันบริจาคสองพันตลอดชีพ เขาบริจาคกันอย่างนั้น อย่างนี้ มันจึงเป็นลักษณะของพรรคที่กำเนิดโดยประชาชนและถูกอุ้มโดยประชาชนโดยไม่มีนายทุนคนใดมาผูกขาดพรรคการเมือง ซึ่ง ไม่มีพรรคการเมืองไหนในประเทศไทยที่ทำได้แบบพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลและปัจจุบันก็คือพรรคประชาชน และแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ พี่อ้นเอง ก็ยังต้องไปต่อแถวไปเข้าคิวเพื่อจะสมัครพรรคนี้และเพื่อจะบริจาคให้พรรคนี้ นี่ครับ ผมปิดข้อมูลบางอย่างนะครับเดี๋ยวมันไปเข้ามือมิจฉาชีพให้เห็นว่าผมมีใบเสร็จแล้ว เพราะผมสมัครแล้ว ผมก็ต้องเข้าคิวเหมือนเขา ไปบริจาคด้วยความเต็มใจเต็มใจเลยโคตรเต็มใจเลยให้ตายเออโรบิน เพราะฉะนั้นหยุดกันเสียทีดราม่าว่าพรรคการเมืองนี้มาขอทานประชาชน เขาเป็นเจ้าของพรรคครับ เขานี่แหละเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง นะคนที่เป็นสสหรือเป็นผู้บริหารพรรคนั้น เป็นเพียง ตัวแทนของเขา ที่ประชาชนก็ใช้ไปทำงานแทน คุณเคยเห็นสักเคสไหม ที่สสของพรรคนี้ตัวแทนของพรรคนี้ที่อยู่ในสภาเขาทรยศ ต่ออุดมการณ์และสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้กับประชาชน เพราะอย่างนั้นไงฮะ พี่อ้นคนนี้ไม่ต้องทักตั้งพรรคเองไง มาเป็นสมาชิกเขาซะเลย เชียร์เขาซะเลยดีกว่า ก็คนทำงานแทนเราเชียร์เขาซะเลยดีกว่า ก็คนทำงานแทนเราแล้วโอเคสู้เลยน้องสู้สู้สู้ นี่ไง ก็เพราะเขาเป็นอย่างนี้ก็ต้องเชียร์เขาว่าเข้าใจยังแล้วบอกข้อมูล ขณะนี้เงินบริจาคข้าวพรรค นะครับ ยี่สิบกว่าล้านแล้ว นะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามล้านแล้วประชาชนมาสมัครเป็นสมาชิกเกือบ สี่หมื่น กว่าคนแล้วครับ จะขึ้น ห้าหมื่น ไม่นานนี้แล้ว ภายในเวลาระยะเวลา สองสาม วันในขณะที่พรรคการเมืองรุ่นเก่ารุ่นแก่ ขณะนี้มีสมาชิกอยู่แค่ ห้าหมื่น หกหมื่น ประชาธิปัตย์มีมากหน่อยคือ แปดหมื่น แต่นั่นเขาพรรคการเมืองถึงแปดสิบกว่าปีแล้วครับแล้ว ก่อนเป็นพรรคก้าวไกลก่อนจะโดนยุบนี่นะ มีสมาชิกเกือบแสนคนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ยุบพรรคก้าวไกลวันนี้สมาชิกพรรคก้าวไกลเกินแสนแล้วครับ แต่ไม่นาน สมาชิกพรรคก้าวไกลเดิมก็จะกลับมาเป็นสมาชิกพรรคประชาชนเหมือนเดิม ก็เชื่อว่าจะถึงแสนหรือเกินแสนในเวลา คงจะไม่ทันถึงสิ้นเดือนนี้หรอก ขณะนี้ ที่เขารับสมัครอยู่แถวต่างจังหวัด ที่เขารับเป็นเอกสารนะยังไม่เข้าพรรคนะ เพราะฉะนั้นยังนับไม่ได้แต่ที่ออนไลน์ที่เข้าระบบมาแล้วเนี่ย สี่หมื่น กว่าคนแล้ว มันเป็นเรื่องน่ากลัวครับมันเป็นเรื่องน่ากลัวที่คนมีอำนาจเขาต้องกลัวเมื่อพรรคการเมืองนี้ ถูกดันหลังมาจากประชาชน เรื่องนี้